ผมแค่ผ่านไปเคลียร์ใจเฉยๆมีเรื่องกันก็เลยไปเคลียร์ใจ
ครับทุกคนครับ ระหว่างนี้เราก็ได้กินขนมจีนกันเนาะ
พอไปเคลียร์ใจปุ๊บนะครับผมเขาก็หว่านล้อมให้ผมเนี่ยนะครับเป็น
อันนี้
อะไรล่ะ
เป็นขนมจีนจากบ้าน
เป็นทาสเขาบอกนะ
น้องต่อนะฮะ
เป็นพวก ไม่เป็นทาส
เป็นพวกเขา แต่รอบให้ผมเป็นพวกเขา ผมก็คิดว่า บางคนเป็นคนดีเนาะ ที่ไหนได้นะครับผม
เอ้า
นั่นแหละ
จะเปลี่ยนแล้วเหรอ
นี่ฮะ
ไม่พูดดีกว่าขี้เกียจพูด
ก็
จะติ้ม
นี่ตอนนี้ครับมาที่นี่ก็ได้ฮะเอาน้ำ
คือถ้าใครฟังผมแล้วไม่เชื่อก็แล้วแต่นะ <laughs> แต่ผมเล่าให้ฟัง
ขอบคุณมากๆครับ
มันมีหลักฐานไปดูได้เลย
เดี๋ยวจอนไปจ่ายตังค์นะ500ใช่ป่ะทั้งหมด
ผมฟ้องหูตาแตกครับตอนนั้นอ่ะ
อิ่มเปล่า
เกือบจะขึ้น
ยังอยู่เยอะเลย
ไอ้เกิดไม่อิ่มบอกนะเนี่ย
ศาลกันแล้ว
อร่อย
พี่คนนี้อิ่มเปล่า
แล้วผมกล้าพูดนะถ้าขึ้นศาลกับผมไม่มีวันชนะ
เขาจะเบิ้ลอยู่เขาบอก
พูด
นะครับ
จะเบิ้ลอยู่
ไม่มีวันชนะใครก็ตามนะ
โอ้
อร่อยอร่อยเขาบอกเขาจะเบิ้ลอยู่
ที่ขึ้นศาลกับผมไม่มีวันชนะ ผมกล้าพูดเลยเพราะผมไม่เคยไปด่าใครไม่เคยไปใส่ร้ายใครผมไม่มี นะครับ ก็รอดูครับผมตัวอย่างเนี่ย นะครับ ดูตัวอย่างเลยเดี๋ยวก็โดน
แล้วเมื่อคืนอยู่ตอนเขาลองอะไรอะไรไอสารสีฟ้าอะไรไหม
จ่ายเงินหรือยังเนี่ย ซีบูครับผม มีช่องเดียว
พี่อ๋อ
พี่อ๋อ คนเดียวที่อยู่เป็นยูทูบเบอร์
อ๋อ
กระถ่ายจะอยู่ตรงกอไผ่
เขาใช้คำว่าเขาบอกอะไรใช้ชื่ออะไรสารสีฟ้า
ไม่
อะไรนะ
มันเป็นผงซีบูครับ
ที่บุ
ซีบู ผงที่แบบ เอาลงน้ำไปแล้วน้ำก็จะเป็นสีฟ้าสีน้ำเงินอะไรเงี้ย
อ๋อ
มันก็
ก็จะดูทิศทางของน้ำว่าน้ำจะไหลไปทางไหน
ใช่ แต่มันก็ไม่ได้ผลหรอกดูแล้วมันก็กระจายไปทั่วแต่ว่า
ก็ ใช่
ทิศทางของผงสีฟ้า
กระจายกระจายแต่นิ่ง
มันก็ออกไปทาง
ใช่
แม่น้ำท่าจีนนะผมข้างหน้านั่นแหละ
ใช่ มันก็กระจาย
อ๋อ
นะครับผม
มันไม่ได้ว่าหยุดอยู่กับที่
ออกข้างหน้าเลย
อ๋อ
เหมือนจำลองเฉย
ใช่ครับ ก็มีแต่ผู้ใหญ่บ้าน
ๆมัน เขาก็ลองทุกวิถีทางอะนะ
นักข่าว นะครับ ลองกันเอง
เห็นลองบอกว่าจะไปนครชัยศรีแล้วเนี่ย
อ่ะ
ฮะ
อะไรอ่ะ
อะไรเนี่ย
เบิ้ลไงเบิ้ล
อร่อยอร่อยมากมันรู้ไว้ เอาไว้แบ่งกัน
หมายถึงว่าใครจะไปนครศรี
เผื่อไม่อิ่มแบ่งกัน เยี่ยมเยี่ยมเดี๋ยวเอ้ยจ่ายเงินหรือยังวะเนี่ย
ยัง
ไอ้น้ำมันยังไม่จ่ายเลย
ยังเท่าไหร่ ทั้งหมดเท่าไหร่
เท่าไหร่ น้ำเดี๋ยวให้พี่แอนจ่ายแล้วกัน
60
เท่าไหร่
60
พี่แอนจ่ายไปก่อน
ลื
คนโน้น
100
มพกตังมา
คนโน้นคนโน้นกินฟรีอย่างเดียว
ขอบคุณค่ะ
ลืมพกตังมาเมื่อเช้าเนี่ย
กินให้อิ่มนาน
เดี๋ยวจะทบต้นทบดอกนะคนโน้นนะคนนั้นจะทบต้นทบดอกซึ่งเสื้อขาวครับผม
แกค่าขนมจีนเขาเท่าไหร่
เมื่อเช้าเนี่ยลืมขอตังเมียมาโทษที
โอ้โหเอ้า
เนี่ยจะมาอาศัยเดือดร้อนพวกเนี่ย
มีเมียตอนไหนเนี่ย
ฮะ
อืม
มีเมียตอนไหน
ก็ <laughs> ตอนนั้นแหละก็บอกอย่างนี้ไงทำไมลืม
อะไร เอาเหรือไม่รู้ด้วยนี่ว่ามีเมียแล้วแต่ก่อนบอกว่าโสดโสดตลอดเลย เอามารอบนี้บอกว่ามีเมียโอ้ตาย
เอาเลย บอกที่ไหนล่ะโอ้ยไม่เคยบอกเลย มันได้ทีแล้วมันเอาเลย เพราะผมแซวเขาประจำนะ
ที่บอกกับ FC ช่องตัวเองบอกว่าโสดโสด
แซว
โอ้โหนะฮะ เอาว่ากันไปเนาะไม่ว่ากันหรอกเนาะ
ลง
คือแต่ก่อนเนี่ยเขาจะพาเมียเข้ามานะครับมาผมก็บอกเอ้าทำไมเปลี่ยนหน้ามาอย่างนี้นะผมจะแซวเขา3-4
แต่ว่าฉันกินเผ็ดไม่ได้หมด แต่อร่อย
รอบแล้ว
ลองเดี๋ยว
ไม่จริงหรอกไม่เคยพูดกันเรื่องนี้ไม่เคย
เอามะม่วงลงจากรถด้วยเดี๋ยวจะไปปอกตรงนั้น
นะฮะ
ไม่คุยได้ไงตอนนี้ไปกินข้าวกับไอ้สมเกียรติก็ยังไปเจอก็ยังทักอยู่
ว่าจะเอามาฝากกันอยู่มันเยอะอยู่ในรถ
เออมันแบ่งเขากินนะเอาลูกใหญ่ให้เขาไปก็ได้ ลูกใหญ่มันเป็น
แล้วก็วันไปเจอที่ขอนแก่นก็ยังทักอยู่ แกล้งนะตอนนี้ก็เลยเอาคืนนะ
เสียงว่าได้เงินมา30 บาทตอนนี้ เมียให้30 บาทจริงเหรอ เย็ดเคทำไมขี้เหนียวจังเลย
ลืมขอมา
อ๋อนะฮะ มีเมียเหมือนมีแม่ ถ้ากินไม่สุภาพขออภัยนะครับผมมันอร่อยครับ ต้องกราบขออภัยเด้อ
อืมอร่อย
ถ้าหันกล้องหนีก็กลัว FC ไม่เห็นหน้านะครับผม
อืม
นะครับเดี๋ยวจะจำผมไม่ได้
บางคนแค่ที่ฟันเขายังนั่งดูได้เลยทนดูได้เลย FC
บางคนกินหน้าขี้เดียดยังดูเนาะ
พวกเขาให้เยอะเนี่ย
<laughs> บางคนกินแต่ไปขี้เดียดยังดูอ่ะเนาะ ทั้งกินทั้งพูดอ่ะ กินไปพูดไปมันก็ไม่ถึงกับน่าเกลียดมากนะแต่บางคนทั้งเคี้ยวทั้งพูดครับ ไม่รู้ว่าใครนะอันนี้ไม่ได้เอ่ยชื่อนะคิดกันเอาเองแล้วกันอันนี้พูดให้คิดกันเอาเองแล้วกัน มันมีนะครับผม ทั้งเคี้ยวทั้งพูด นะฮะ กินไปพูดไปก็ พอได้เนาะ แต่ตอนเคี้ยวไปพูดไปนี่ตีนะ เห็นจอนกินอยากกินมั่งเอาไปซื้อนะครับผม
ก็ไม่ได้เจอกันบ่อยครับถ้าไม่มีงานมีการก็ไม่ได้นั่งกินข้าวด้วยกันเนาะ ก็จอนเขาจะเป็นสายตลอดตลอดนะครับ
แมลงวันหัวเขียว
ขึ้นเหนือล่องใต้นะครับไปนู่นไปนี่ไปนั่น
บินเข้าปากแล้ว
ไปทั่วเลย ตอนนี้ผมยังไม่เห็นจอนไปใต้นะ อยากเห็นจอนลงตลอนไปทำข่าวภาคใต้บ้าง
ไปมาแล้ว
ภาคไหน
ไม่ได้ดู
ไปถึงภาคไหนที่ไปทำข่าว
เฮ้ยกระบี่นั่น
อ๋อถึงกระบี่ ไปทำข่าวอะไรที่กระบี่
แต่มันไม่มีข่าวดัง ไปถ่ายเอาเอง ก็ตอน จะทำข่าวฝรั่งตอนนั้น
อืม
ไปถ่ายฝรั่งเนี่ย
ตอนนั้นคุณไปกับใครที่กระบี่
ไปกับเพื่อนแล้วก็แฟนนี่แหละ
อ๋ออีกคนนึง
อ๋อ นั่งอยู่ฝั่งตรงข้าม
ไปกับกิ๊ก
ฮะ ตอน มันอยู่ตรงข้ามกอไผ่ ไม่เห็น เออ
ผมเป็นคนร้อยเอ็ดครับพี่
สองชั่วโมง
ผมเป็นคนร้อยเอ็ดครับ
2 ชั่วโมงที่แล้ว
ผมเป็นคนร้อยเอ็ดครับ อำเภอเสลภูมิ คนบ้านเดียวกัน
งานนี้จอนล้วนๆครับทุกคนทุกท่าน
โอ้ผมก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วนะ ได้ออกข่าวไปแล้ว นี่ก็ออกข่าวเหมือนกันเดินผ่านกล้อง
จอนล้วนๆนะฮะงานนี้ นะคลิปนี้ EP นี้ผมยกให้จอนล้วนๆครับ
ไม่มีคนดูหรอกเอาไปลงรถไม่เชื่อผม อะไรนะ มีแทะขี้ฟันด้วย พี่หลังเนี่ยแกดูนิ่งๆนิบๆนะ
เอา EP นี้จอนล้วนๆครับ ก็ บรรยากาศล่าสุดนั่งกินขนมจีนด้วยกันครับขอขอบคุณน้องจอนที่เลี้ยงขนมจีนครับ
พี่หลังเนี่ยแกจะชอบมานั่งส่องตรงนี้นะ แล้วก็ยิ้มไป